สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแรปเปอร์คู่ปีศาจแดงบทละครแห่งความฝันต้อนรับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน เริ่มมาต้นเกมเป็นปีศาจแดงได้ก่อนจากจังหวะที่วานบิสซาก้าได้โยกหลอกก่อนจะเป็นมาซิโอที่เข้ามาโขกแต่คนที่โขกลูกนี้ได้มีแต่มาเทพลินกะต่อมานาทีที่ 20 เป็นปีศาจแดงได้อีกครั้งจากจังหวะที่เฟสกองกลางตัวตัดที่เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นจอมเพชรฆาตอย่างเอดิสันคาวานี่ที่เข้าโขกไปแต่ก็ติดพิกฟอร์ดแฟนแมนยูได้แต่ร้อง oh no นาทีที่ 32 ก็เป็นเอเวอร์ตันที่ได้ลองบ้างจากจังหวะที่ดิมาไลเกได้ลองซัดไกลแต่ก็ไม่ผ่านมือของ DKR แฟนเอเวอร์ตันได้ร้อง oh no นาทีที่ 43 ก็มีประตูเกิดขึ้น go go เป็นจังหวะที่บรูโน่แฟร์นันเดสแทงให้แล้วก็เป็นพี่โลนอย่างอองโตนี่มาเซลได้ยิงเข้าไปแล้วก็เป็นประตูทำให้แฟนผีได้แต่ร้องโอ้โหต่อมาครึ่งหลังก็เป็นเอเวอร์ตันที่ได้เฮบ้างจากจังหวะที่ดิมาไลเกได้จ่ายให้ดูกเล่ก็จะโยกหลอกแล้วก็เป็นแอนดรอสทาเซนที่ได้ยิงเข้าไปดีใจแบบโรนัลโดสไตล์ go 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 ต่อมาเอเวอร์ตันได้สร้างเซอร์ไพรส์จากจังหวะที่กอดฟรีที่ไหลมาแล้วก็เป็นทอมเดวิสที่จ่ายโล่งๆให้มีหน้าได้ซัดเหน่งๆไป2-1 แต่แล้วเวียก็ได้เกิดฤทธิ์จากจังหวะที่มีหน้าได้ล้ำหน้าไปทำให้แฟนเอเวอร์ตันได้ร้อง oh no ท้ายเกมเป็นจังหวะที่แมนยูได้เหน่งๆจากจังหวะที่ป็อกบาได้ไหลให้โรนัลโดแล้วก็ตอกส้นให้ซานโชแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลเพราะบอลเบาหวิวครับผมก็จบเกมนะครับเป็นเอเวอร์ตันที่เสมอกับปีศาจแดงไปทำให้จบเกมครับถึงจะต้องเซฟโอเล่